หลังค้างถ้าใส่ดบปุถิไว้จังเข่าเชาวันดาอืมสบายดีเอาสังกะสีเลยแหละขั้นมันขั้นมันใส่มันห่างกับจ่อเอาสังกะสีใส่ก็ได้อืมสังกะสีใส่เอาก่นทำไมใส่ใส่ไม่ก่อนไม่ได้ใส่เชาวันดาเปรินเปรินโดยเอ้ย สบายดีโดยโดยสบาย,ย,ยพี่น้องแอฟซี่ให้ข้าเนี่ยบังเฮือนนะค <c ười> ันได้ลุงแล้วบังตกได้พ่อเ่า <c ười> โอ้ยพี่น้องเลยแล้วบังตกได้พี่น้องเลยเนาะไปลูบไปลนางกันเลยได้หนิโดยแอมพาแอมยังกง่ายกันเลยได้โอ้ยกะกะก,ก,ก,กัดพี่น้องเลยอือเขาทาอะไรแกแล้แวเไรได้พี่น้องเลยนี่ถือว่าเราเห็ดข้างเบื้องนี้ก็อยากโอเคอลไรได้หน่ สบายดีนะบ่าวนะสาวพอลุงแม่ป้าเบิดสุขูสุคนนะพี่น้องเนาะเมื่อนี่ก็สิป้าพี่น้องไปเบิง่งเฮือนสาวคอนตราพี่น้องเนาะว่าฮอดใสแน้วพี่น,น,น้องเอ้ยไปเบิ่งน้ำกันป้าโถเป็นลูกเป็นหลางกันมากเลยเด้อพี่น้องเอ้ะ เอาเลยเอาเลยเป็นลูกเป็นล่างขึ้นมาเลยพป่น้องไงเนาะเป็นใได้ลังค่านะถือยี่บอได้ยี่บอ ฮะเปไปเดินหน้าหลังคาแล้วใส่ดบปุติไว้จังเข่าชาวฮันดาสบายดีเอาสังกะสีเลยแหละขันมันขันมันใส่มันห่างกับเจ้าเอาสังกะสีใส่ก็ได้สังกะสีใส่เอาก่อนทำไมใส่ไม่ก่อน มาได้๋ยวใส่ชาวันดาไปลินไปลินโดยเออสบายดีโดยโดยสบายพี่น้องเนพี่ให้ข้าเนี่ยมึงเฮือนละ <c ười> คันได้ลงุงระวังตกได้อพ่เพาเ่า <c ười> โอ้ยพี่น้องเอลยแล้วมันตกได้พี่น้องเลยเนาะเป็นรูปไปล่างกันเลยได้นี่โดยแอมผพาแอมยังกางกางกัน,นเลยได้โอ้หักหักพี่น้องเอ้ยอือเขาทาจะเลย แยกแล้วล์ไรได้พี่น้องนเด้หน่ถือว่าเราเห็ดข้างเบิ่งนี้ก็อยากโอเคไรได้หนิบางบางทางนี่เราใส่บังกบเนี่ยได้ปาดทุกพี่นอ้งองเบิ่งข้างเบิ่งนี่ชุกระเชุ้ดกเท้าชุดนี้ง่ามทางนี้ครับทางเหียงบดิชเพราะว่าน,นึ่งมากอะ่ะงบประมาณเมื่อก่อนพี่น้องเราพอดีมีองี้ยเอฟซีคนบอกว่า ใส่ได้บ่พ้นไปชีวิตเงินไผ่ปัตมะท่านแล้วเขาเจ้าตีอันนี้ใส่แล้วพี่น้องเลยนี่มีแต่ใส่แต่ทั้งหลังนี่กับทั้งหน้าพี่น้องอนะตบขอโทษขอไปไม่สายพี่น้องเลยเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งสร้างอีก่อนนั่นไม่ตอนนั้นเขาซื้อเจ็ดแสนเจ็ดแสนแปดฮะเจ็ดแสนแปดนะซื้อไม่เจ็ดแสนแปดโดยแจ็คตุ ซี่ซี่โตนี่มาเบิ่งน่ขันข่อยท่านเจ้าบ่เสื้อเจาะทามเลยบ่บ่้ข่อยเสื้อบางคนน่ะเอลซี่เขาเจาะโบเสื้อข่อยเขาจะว่าแบบบางเทื่อน่ะคือเฮาซื้อใหม่น้อยเดียวน่ะเคยซื้อในเมืองน่ะมันถึกประมาณแบบ6 7ล้าน8ล้านแต่เห็นเฮาซื้อล่ะซื้อแพงน่ะเขาว่าเฮาน่ะเอาเงินนี่จ้ามาเบิ่งนี่มาเบิ่งขั้นบ่เสื้อข่อยนี่นี่เทั้งราก็ซี่โตบ่โดย700,000 7เ0 0 0 0สนอือไม่ห้าคูณสิอีซี่โตซื้อนึ่ง7จ0 0 0 0น มันไม่ได้ถือได้ี่น้อนไงมันอยู่ผ่านก่อนโตเท่าไรตัวละแสนบางของประมาณตัวละแสนนี่แหละคันชิฮอดได้ประมาณแสนตัวละแสนเก้าสี่แสนเม่อไหละไม่จ้างคนเมย์มาน้ามันเท่ามื่อหร่บ่แสนเก้าสิบห้าตัวหนึ่งตกครึ่งอะไรี่น้องแสนเก้าสิบห้าไปนอนเลยเดี๋ยวไปแล้วขอจ้าเงินหายด้วยยันละยันเจ้าบ่มีเงินก็หฮาแสนห้านั่นตเฮ็ดเฮือนนี่แหละเดี๋ยวขอจ้างไม่หายเพราะว่า ่อยไปแลกแล้วพี่น้องแลกเงินแล้วคอยจ่ายแล้วเออนี่แหลกคอยอยังว่าคอยยังคอยยังจานที่สุดคือว่าถ้าไม่บ่พอแล้วกเก้าไปซื้อแถวเนี่ย่ีฮาโต้ฮกเก็ตโต้นี่มันมันบอกเรื่องว่าเงินหลายพี่น้องไอ้บลลิเซดายนั่นเนาะในแหลกถึงว่าทานมันบ่พอเลไกันหน่อยจะบ่เปี้ยังอ่าบ่พอเล็กน,น้อยพอดีแต่พ่อบ่กมาหนิให้เราบ่อพ่อให้เราผ้าก็ได้มันบ่พอกับ้าเล็กน้อยก็ได้ผ้าเห็ดอันเล็กน้อย เราจะเงินผัวเราเจ็ดเซนแปดเนื้ 7, 8, yeah. อแทงเลยโดยคุยซื้อกับอาลีกับราคานั่นเออเขาคิดว่าเจ้าไปติดหนีเอาได้บ่เขาจ่ายเงินเจ้าให้สามล้านมื้อนี่ยโอเคเป็นหน่องเดียวไป็ลอะไรเขาจะเอาเงินตัวนั uh, uh, okay, well. okay, pounds, right. ้นมาแทนเราเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยเป็นอะไร้องน้ำยังบ่ได้คือเก่าโดยมันเก่งใจเนาะโดยอืมแล้วต้นมะพร้าวนี่เพิ่นสิให้ตัดบ่นี่บ่เพิ่นบ่ตัดเป็นจังได๋ก็ยังงงอยู่ดินดินพอดินเจ้าบ่ดินเจ้าบ่เอ้ย เดินเอื่อยเพอนนั่นพี่น้องเอ้เอื่อยคนนั่นเดินเล่าแล้วต้นมะพร้าวคือเป็นของข้าเจ้าวะคุยงุ่งแห้งเลยเอาน้องเข้าเออพี่น้องอยู่เดินเข้าในเข้าไปเออเพี่นมอบให้เจ้าเออเออว่าฉันไหมโอ้พ่อือเพี่นบอยตัดนอไปกินหมากนอเพี่นบอยตัดพี่น้องเลยแบบต้นมะพร้าวแถวนี้มันคล้ายๆว่า ปลูกเพื่อมันชี้ง่ายอย่างประมาณนี้พี่น้องลายปีเนาะเพื่อปลูกง่ายรห่อน่จะเอาเองจำนี่กูไม่ก็หปีสิปีม้อหนึ่งจำนี้กะเจ้าก็เลยแบบบริยาคขายนะพี่น้องเอ้ยเนาะเก็บไปกินหมากมันเอาเพเป็นยังการระมัดระวังหัวไผ่หัวมันนั่นแหละโดยระแล้ระวังเอาเองเลยโดยหัวไผ่หัวมันจคาดว่าอีกบุตรก็สิดรขึ้นเฮือนอันนี้ฮะจะเอายังตัดอันแผ่นอันนี้เกลื่อยบ่ อ้อตะปูอไันนี้ได้เข็นขาวๆมันได้อ้อตะปูจิกจิกแล้วก็โอ้แม่นบอโดยโอ้ยยังไงยังไงว้าเลื่อยคอยเลื่อยเอาก็ได้กินเลื่อยปอเออโอ้เออวิธีการเราตั้งหักขนงเองพัวเฮาจิกพัวเจ้าจิกโดยนี่ก็พัวเฮาต่อกเออเออเออือเป็นของไงเขาท่าอยู่แล้วเห็นไหม ไอพวหาเราจบมือเราตอกเราถึอมือก้อนตีถือมือโดยโ<อ>มือเราจนดำเลยมือจนดำโดยโ<อ>แล้วมันอนี่พักก้อนเราจบมือมันอนี่พักก้อนโดยคือว่ามันอนี่กะมาจอบพี่น้องเในเนาะจอบเสาคันถ่าว่าไปใช้เฮี้ยนเพิ่นพี่น้องเใยเนาะโดยทั้งเฮือนนี่ยังขึ้นบ่ได้ดอกบอลระยเพิ่นเฮ็ดยคันดอกคันใดแหละจังสีผ้าพี่น้องเอฟซีขืนไปเบิ่งพี่น้องเนะาะทั้งทึงแต่ว่ายังยังหลังค้างท่านอีก็ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะแต่ว่าไก่สีแล้วแล้วเราเห็ดนี่ก่จากแล้วแล้วเอาวันนี้เพันธหนปุ๊บแค่คุนี่สองคนบ่เพิ่นเนอะบากเลยตุ้นตาหนึ่งเหาะลาตุ้นตาหนึ่งหอตางเลยเอาเราไปบ้านหน้าตาแน่บ้านเะก็มีเห็ดแน่เลยมีแต่เราโอ้มีสองคนนี่โดยอ้เออเออเออเขาบระเทศอ๋อเป็นอะไรแต่แต่ก่อนกับสามคนไอ้น้องแต่เรา บม่ได้เห็ดยังจะชงขอดเออสาวขอดได้โดยอันอันเพื่อนเอื้อนจะพูยังก่อพูเรอายัางขาดเลือกปะโดยพูหนึ่งนะอยู่ภาคทางคุณปะโดยอืออยู่ทั้งลุงคุณเป็นอน่างไรอยู่ภาคทางคุณอือในตอนนี้เพันอยูเน่ยอะไรเป็นอาการเนี่ยใดตอนนี้ก็ยังเมื่อยยังเมื่อยคือเก่าโดยอือเปนยังเมื่อยเป็นอย่างไรเดียวเอาสิ มื่อนีหันจักหน่อยจะพาคอยไปหาเราเลยบอกโดยแล้วยู่งเหินอยู่บวะยู่งคอยอยากไปเบิ้งเล่าว่าเราขาดยังแน่นะโดนเอ้เพราะว่าสิเดะเบิ้งเจอมีเอฟซีเป็นไฮซีนันซี่นี่ไฮสิเดะแบบโดนคอยังบ่เคยไปเฮือนเราจกเถื่อันนั้นเป็นหนอเลยพอจ็คหน่อยพื่อแหละจะสิเดไปเฮือนเราจะไปนี่แล้วก็สิเลยไปพุ่นแล้วก็สิเลยไปพุ่นก่อนโดนยังไปเฮือนเราพี่น้องเลยเนาะเบิ้งหลูเราเลี้ยงชีดีจ้าวียมอมิีบักจืดจืดเวเอ้เป็น้องเลยบริเขาเฮือนซ้ำ บ่มื่อนี้เขาไปเห็นบ่มีชงบ่มีบิ๊กเราบอกเขาไปเห็นชื่อไหมบ่ได้จดชื่อบ่บ่บ่ได้จดชื่อหอดเขาเนี่ยหลูกเราเป็นอะไรเห็นหมูไปเห็นเลยอยากไปเห็นน้ำโอ้ข้างในแอมเราบ่เนี่ยแอมเลยเลือลายลี่นี่นะเลือลายลี่นี่นะบ่กับอะไลเข้าจะอยากแอมตลางเฮ็ดเฮ็ดเฮือนขั่วกับแอมได้ได้ไหมได้ควัจอยวาเดเฮือนขั่วเลยเล่นกระเด็น พาใช้ไดลีบอะไรกัแอมเอ้าเหม่มูดมันเลาเลยเหมือนมอไปแอมกันพี่น้องก็ได้เนเลือกับเบงก็เจ้าแอมก็ได้เอ้ใช้เขื่อนหรือบอกเอ้ยเาจะขอเปิดเขืนนพี่มดขอพี่คอน้วพูนี่ได้บุงขอของนี้นะพูนี่พูนี่เจ้าของพี่น้องเลยเนาะเพราะว่ามันเหลือดแถใดก็มอกให้พูเลยเพราะว่านั้นคันเลือดเราจะอแต่เป็นเลนนะว้าเลยหมบแล เออถือแหละพี่น้องเอ้นาะมีแต่ความหอมให้เจ้าเลยมางเท้าอยจะเค็ดขั้นคัวยังยังยังกชุดแล้วแตอนนั้นออมแต่เ่าป้องกบวดว่ามันลายลิ้นไงมันสิบบนลุดสนดมเลยแม่บอกบอกได้กันเคยนะเขาตอกนะตอกเซตโปู้ยแต่ว่าล่มพัดหอยานยาไดนเชียงดางขึ้นๆเนาะ โอ้ยเสอเัม็นี่ใหม่จักลค่ะไได้ทามตัวคะหเมดนึงได้นใหม่น oh. ี่พี่น้องเช่มยี่เตกหนยหเมร่หเ่เม็หกเม่เออหกเมหกเม็อืมาดพี่น้องเลยบอมีเยแพงเนาะ่บอกอันซีโตนี่บรือโตโตเจ็ดเสนปลาย ก็บว่าอะไรพี่น้องไอ้เนาะโดยเฮาจนหัวเลยเพราะว่ามันจะเจนจนหัวเลยบอโดยตัวนี้เนี่ยลังคามันชิฮอดพี่บบอ้ลังคาตัวนี้ฮอดพีบบอฮอตเขบนนี้แหละอืมเออมันกระงามได้นี่ได้อืมอืมอืมกระงามอีกแบบหนึ่งเด้เพี่น้องเอ้ไอ้เราเห็นค่ะกูมีไอเดียไอเดียปางหาอีกแบบหนึ่งอย่างไอ้เนาะ แต่ว่าหากแต่ว่ามันจะห่อนแดดเนาะโดยใครในไปตัดต้นหมูกเผาเนี่ยแห้งแห้งวูบเอตยูเลยโดยใครในแต่ว่าบอนนี่มันห่มเหนื่อยทุกอย่างเลยตะปูพ่ออยู่บ่ตะปูไอ้แห้งอยู่บ่อแหงเหลือบ่เหลือเอาไว้ตกหันตอกนี่แหละเฮ็ดเฮ็ดตะปูอันยุเพียเฮ็ดเฮือนยุเพียขึ้นเลือหลายใช่ปะเฮ็ดจุบันบางคูนบ่พ่อชื่อเท่าไรกับบ่พ่อไอ้จุบันตะปูมันเปื่อยทิ่มบ่าว่าชื่อเอาเอาเลยดิเฮ็ดเฮือนหลังนึงนั่นใส่ตะปู ย่างย่างละสามชีแก๊สพนย่างนึงน่ะคือตะปูแปดนี่ก็ไล่ไปแล้วมาถึกสามแก๊สสี่แก๊สฮัลโหลคือเปลืองแท้วะเขาเห็ดปกติกะเขาซื้อย่างละแก๊สนี่ถือว่าพอดีพ่อบริษัทกันเลือยนไอยนึงเอออันนี้เห็นบอกพี่น้องเห็นเปย่างลายได้นี่เลยเล่นนะเลยเล่นอ่ะเออเอาไวตอกอะไรยังไม่เสียเอาไวตอกหันตรงนี้ที่เก่าแหละเออบางเธอพี่น้องเพิ่นอยากตอกหันตรงหนีนะเฮ้ เราจะขึ้นบองจะไปขึ้นเฮาลูก้าขึ้นได้พี่น้องไม่เฮาก็ขึ้นขึ้นได้ไรแหละยังไร้วลาจะขึ้นย่างแบบย่างตุกฮะน้าดาวนด้าย่างตุกยังยังไปถ่ายอยู่ป่าคือเก้าพี่น้องเลยของน้ำยังบริสุทธิ์เพราะว่าเราเราเก่งใจหมูฮะน้าเก่งใจชาวบ้านเก่งใจหมูเนาะเลยพี่น้องเลยเพราะว่าเชี่ยออะไรแบบต่างหมูนะ แบบมูโบมีแล้วเขาไม่ฮักเกรงใจนี่มันเขามีเป็นกลางบ้านมูมันเป็นแบบเป็นของน้ามือใช่นะพี่น้องเอ้ก็เกรงใจมูเออพี่น้อยเอ้คันบริเหตของหนามเช่นอย่างเงี้ยมันนอเป็นนอเป็น้อเป็นนอช้ำนี้ก็ถือว่าเดี๋ยวเขาอนุญาตกันเลยส่มควรเขาเออเอาลืมส่งขาดของสร้างเพิ่นจน่อยสำหรับเสาคอนดาเพิ่นกับเรื่องเล่าของเพิ่นกับพริกชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือเือกันได้เพ่น้องไหม อ่าตอนมาที่แรกมาเจอเพิ่นกะกระตูปน้อยอยู่นี่เออกระตูปน้อยเพิ่นกะโบเดอันนั้นดอกแบบอยากฮักอยากฮักอยู่นะปนีมาเจอปุ๊บพี่น้องเอยเนาะเจอเพิ่นถ่ายคลิปเพิ่นบ้านซองซ้ำเทือมีผู้ใหญ่เอฟซีอันผู้ใหญ่เจ็บบุญเนาะอ่าเพิ่นอยากสางเฮือนให้พอสางเฮือนพี่น้องเอยเนาะกำลังสื่อเสารมาพี่น้องเอยตื่นสาวบานมาเบิ่งเฮือนฮักเลยเพี่น้องเอ๋บุญแต่ว่าคพื่นโบเป็นยังเออเพี่น้องเอยบุญแต่ว่าเพิ่นบโบเป็นมยังหลายนะบมเจ็บบบเป็นยังร้าย ชนะกันได้อะไรขึ้นยู่แล้วนี่โดยขึ้นยูอะไรตรงนี้ยังแน่ตรงซื้อยังแน่เวลาเห็นเงินขึ้นเงินซื้อไก่ไก่โดยไก่นี่หลายโตบ่ซื้อสามโตไก่สามโตโดยไก่สามโตพี่น้องเลยไก่สามโตมิตรไก่นะบ่โดยผูกแขนใช่เนาะโดยเงินลังแหลกในชีวิตของเราพี่น้องเนาะ เงินเพื habitude, uh, ่อน uh, so right ังนี uh, ้บแมนว่าได้มากย่อนถึกเลขกถึงอย่างเนะ้ได้มากย้อนว่าดวงกับว่าแม่นว่าว่าโชคดีกับว่าแม่นเป็น้องเนาะอ่าถือว่าโชคดีแลวเนาะว่าถือว่าแบบมีผู้ใหญ่หักแพงเอ็นดูเล่าพี่น้องไอ้เนาะอยากได้พ่อชวนกล้วยอยากได้หาเขาขายแต่นี่แพงเนาะโดยพี่น้องเอ้ตะกี้ตะก่อนจะไปปลูกกล้วยบ่ตะกี้โดยปลูกกล้วยอยู่กับแม่เนาอืม กว่างบ่สวนกล้วยตัวเห็ดตะกี้กับไม่ใหญนี่กว่างเจ็ดลอยเขาพูดเจ็ดลอยต้นโดย, 2, ยอืมบูมเป็นซองสามเฮกตาร์คนบ่กใช่เลยเขาพ่ดอืมกว่างแห้งเนาะโดยแล้วนี่ฮะกล้วยมันเป็นอะไรมันได้ขายตลอดเลยบ่บ่เขาไม่ได้ขายไม่ยหญเขาก็ไม่ได้ขายบ่ม,มีภายทางและวอ๋อ <c oughs> เป็นอะไรมันแบบว่าคือมันมันออกออกเท่อนึงนี่ปีหนึ่งมันออกจกเทือกล้วยนี่ปีหนึ่งบางทีก็ซองเทื่อ มันออกแล้วเฮาตัดโมันต้นมันทิ่มบ่โดยแล้วมันเกิดใหม่บ่โดยแล้วลูกมันใหญ่แล้วลูกมันอดออกลูกอกวยเออนนั่นเนาะโดยนเฮาตัดแล้วนั่นก็ออกลูกมตัดแล้วมันออกอีกโดยอืม10ปีก็ยังมันบ่ได้บ่ได้ตายกวยนี่มกิตลอดโดยมีกินตลอดโดยโอ้เออๆถือว่าแบบดีเด้ปลูกต้นกล้วยกเนาะโดย แต่ว่าพวกนี้มันเฮาสิบริษัล้ํานี้ล้ําไรอย่างนี้ยหนี้กูเฮานี่สีปีแล้วพวเฮาปุ๊กได้ได้ได้จักเทื่อนเลยได้เก็บจักเทื่อเลยช่องเทื่อขายสีปีนะแต่ขายชองเทื่อโดยอือเป็นอย่างจับบริษัทต้นมันบอกมันคือบอกโดยอือคันอยู่ป่ามันง่ายมันกูเนี่ยอยู่อยู่บ้านมันบ่ง่ายพุ่นอยู่ป่าพุ่นดีเนาะโดมันมีคนตองเขาบ่รักของกันบ่แถวนี้บ่เนี่าว่าแบบรัก ้บ่มันมีภัยรักภัยการรักกลัวภัยกลัวมันกลัวภัยกลัวมันภัยก็มีกินเนาะโดยเออบางคนแบบเขาบ่มีกินเขาก็สิรักแน่เลยพี่น้องเยบางบอนเนาะด้อ่าพี่น้องเยเนาะกะไม่นี้กะเสียจะน้อยพียงน้อยใส่ไหมสาวอนด้าผ้าไปเบิ้งกันเอ <jogo>: oh. ื่อยจะบอกเอื่อยแท้ๆเนาะเอื่อยแท้ๆจุงพ่อจุงแม่จุงพ่อจุงแม่พี่น้อยโดยไปเบิ่งเพื่อนว่าเป็นได้ไหรเนาะ การชีวิตการเป็นอยู่ของเพิ่นเป็นแบบใดเป่น้องเยเนาะแล้วมีผัวอยู่บ่มีมีลูกจกคนสองลูกสองคนโดยอแต่ว่าเล่าผันจ้อยมันบอกโดยจอยจอยแหงเนาะโดยแบบคนขาดเลือดแล้วจอยคนขาดเลือดแล้วจอยโดยจอยทั้งเรื่องอาหารดีดคือจีบคกายต้กินเนาะโดยบรเคยกินมีแต่กินดอไม้ น้ำไหมกับลูกพักปะโดยผักกูดผักกูดโดยผักกูดกั็น้ำไหมเป็นรักพี่น้องเลยเนาะโดยพวกผักกูดพวกอย่างนี้โอ้พี่น้องเลยถือว่าอาหารรักของชาวบ้านก็เลยคือว่าคนในเมืองนี่อาหารรักของกระจอกก็จะเป็นพวกสิ่งพวกปลาไข่จย่งนี้แหละดยแต่ว่าอยู่บนนอกกับพักแจ้วเป็นของเลยน้ำไหมต้มน้ำไหมแล้วจำแจ้วโดย แทนที่เฮาอยู่บนนอกเอาคนเป็นจริงอะแทนที่เฮาอยู่บนนอกนี่เฮาคนที่มีพวกสิงซารา,าตัตอยังแบบมีกินหลายอย่างสิเนาะ<ด>บัดกับกลายเป็นว่าคนในเมืองนี่มีกินหลายกลัวคนบนนอก<ด>มันเป็นน้ำแบบว่าเชื่องได้ยูนี่ข่อยก็งงอย่อยงางหนึ่งว่าเขาก็บ่คอยเลี่ยงเป็ดกันวะหรืออี้นี่เลี้ยงกระต่ายหมดเออบ่คอยเห็นขจ้าเลี่ยงเป็ดเล<ด>ยมันตายป้<ด>ยองตายกายก็ตาย หมูแห้งบุมีเลยอยู่บ้านหมูแห้งมุ้เมพายได้เลยบอกเด้อขึ้นเรียกนะตายเองนะตายมันมันเป็นอะไรแบบแบบชิจาบกเกืรอ่มันบอลหรือเป็นอะไรมันคือตายจักล่ะเขาบอกมันตายเองมันมันตายเองมันตายเองมันได้ล้อกระถือข้อเล่ากันสองดาตายเองมันอยู่บ้านนี่กับพี่น้องเนาะกะคอยว่าอยู่บางบ้านนะไปนะเป็ดไก่ไล่ไล่เพี่นน้องเลยเขาจะ พุดกินอึดยากงูคั่วไอ้ไร่ลายมาผนิปต์เป็ดกับบุคคลเห็นหมูกับบุคคลเห็นเอ้าข่อยก็เลยงงวะข้าเจ้าเลี้ยงนี่เลยวะพี่นี้คือบุมีสัตว์เลี้ยงขั้นบุมีสัตว์เลี้ยงนี่กับเบ้าเลี่ยงห้องซิอึดอาหารกินในเป็นของไอ้เนาะบุมีอาหารกินนี่แหละปะจลัจจัยหลักๆก็เป็นน้ำข้าเจ้าบโเลี้ยงนี่แหละเลี้ยงไม่รู้คะแนนรู้รู้แล้วนบ่ได้แลกเอาไม่รู้เนาะอะไรยังงี้เตียเกลบุมีพวกกันเนี่ยสัตวดยังมาบริโภคใช่ไห แต่ละอย่างนี่พี่น้องเนาะทุกสิ่งทุกอย่างนี่ข้าวาบโบบปลูกพังไว้หรือบบเห็ดบ่อหานี่มันก็บ่มีกินได้สำคัญสุดก็คือตนเป็นที่พึ่งของตนนั่นแหละพี่น้องเนาะสำคัญสุดเนาะสาวนดนเนาะเดี๋ยวจังหน่อยผ้าคอยปักด้อยโดยบงคันใดขึ้นเรากะจะกล้าขึ้นอยู่บ่นี่กล้าขึ้นตลอดขึ้นได้บอกโดยขึ้นกรดยืดเยื้อเลยขึ้นได้เนาะโดยขึ้นไปจอบเบิ่งตลอด เปลี it, okay. ่นเอาเลยเนาะโกกกะทินเนี่ยชลบแล้วบริการดวงดีนี่โกกกะทินตัวนี้เนาะโชคดีเลยเนาะแกมันตัดโกกกะทินเพี่งเอาเลยเฮงอะไรได้โกกกะทินกกนี่ฮะตัดบ่ได้เลยอ่าพียงเอาเลยไอเล่าเมื่อก่อนนี่สีโคตรของน้ำเนาะคีรบบอกก็จะโจ๊ะไว้พี่น้องเลยเนาะสีโคตรของน้ำแล้วอย่าพอดีสาวฮันดาวปะเวทกายาคีรบบอกก็โจ๊ะไว้บ่ได้เบียกซ้ำเพี่น้องเลยเนาะโจ๊ะไวก็ดีขึ้นพี่น้องเลยทาเบิ่งซะก่อน อ่าน้องใดแักยูเฮือนหรือบอหน้อยเนาะเห็นยูอยู่บอโดยูเป็นการยูเฮือนอะไรเป็นน้องเนาะคือสีบดเลยไปทางใดมือนี่ช่วงนี้บุคอยมีผู้ใดรับจ้างเบียกบ่อแถวบ้านจังบุมีเขาพากันแบบว่ายูแล้วล่ะเนาะม้ยไผ่เห็ดเบียกอะไรเนาะรับจ้างเบียกยำข้อเชียญาหันไล่เขาจ้างแล้วในวิทยายำข้อเชียญามื่นเ่าได้ยำข้อเชียญาเขาจ้างมือละแสนมือละแสนโดย มือละแสนกันถือว่าอันนั้นอยู่ได้พี่น okay, <c oughs> ้องไอ้โอเคยุกขอบคุณวันเรื่องหาเงินเน,ะนาะกันดีกว่าบม่มีอย่างเห็ดพี่น้องเลยเนาะแต่ว่าตากแดดด้วยเปื้อนมือเนาะโอ้ตากแดดเอ้ยแดดแดดเนี่ยเป็นร่มฆ่าหันเลยเลย,ยพี่น้องไอ้ค่ะเป็นคอยจะคอยใหงเป็นคนที่แบบอ้อนแอร์มันเป็นลูกนะั่นลูกนี่ตลอดทเลยว่าวดเลยผิจิโร่อยู่แถวนี้กับมี่พอได้ขายอยู่บ่ บ่มีมีแต่หน่อยเดียวเขาไม่ได้ขายเขาไม่ได้ขายโดย<ม>ได้ชำเกณฑ์อ่าพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าขัน้นผู้ใดเนาะอยากเบิ่งอ่าพี่น้องของสาวนด้าพี่น้องเนาะฮอนด้า<ม>เอ,อิญย่างอยากสิเอิญฮอนได่ายใช่ไหมเดี๋ยวติดตามเนาะขาเบิ่งน้ำกันเดี๋ยวแต่ว่าบิลลี่สช่างอยากเป็นรถเบิ่งทางนี้ก่อนแหละจังเสียหายซาวนด้าพาไปเฮือนเอื่ยเล่าเพราะว่าไปเบิ่งก่อนว่าเราประมาณใดหลายลูกเราประมาณใดสิได้แบบว่าถ้ามีผู้ใหญ่งจะบุญซื้อเครื่องให้เนาะมีจะได้ ้องให้ถือให้ถือตามที่ว่าแบบอันนั้นน่ะโอ๊ยตกใจเกือบเพลินโอเคบางคนตกควรคือเล็กน้อยก็ไลยตกโ้ยโอ๊ยเป็นอะไรเอ้าติดตามส้มตอนต่อไปได้เพิ่มเรื่องคลิปต่อไปเดียวเป็นยังไงเดี๋ยวห้องถ้าเพิ่งถัดส้งกันไอสบายดีสบายดีบาย